ในวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีกำหนดการเป็นประธานประชุมหัวหน้าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเพื่อมอบและชี้แจงนโยบายการทำงานตลอดจนเป้าหมายการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ ในวันนี้พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในการประชุมมอบนโยบายการดำเนินงานให้กับหน่วยงานส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวงคมนาคมโดยเบื้องต้นการประชุมในวันนี้จะเป็นการหารือถึงการทำงานหน่วยงานภายใต้สังกัดของกระทรวงคมนาคมเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจเกิดการขับเคลื่อนนอกจากนี้ที่ประชุมจะมีการหารือถึงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและคมนาคมขนส่งของประเทศรวมถึงงบประมาณการดำเนินงานของกระทรวงคมนาคมในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยสิบแปด ทั้งหมดเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีและแผนปฏิบัติการเชิงรุกของกระทรวงคมนาคมพร้อมทั้งแผนยุทธศาสตร์ข้าราชการโดยยึดหลักการเข้าใจเข้าถึงและการพัฒนาเป็นหลักในการดำเนินงานทั้งนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆทั้งส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจได้ทยอยเดินทางเข้าร่วมประชุมอย่างต่อเนื่องอาทินายชัชวาลบุญเจริญกิจอธิบดีกรมทางหลวงนายชาติชายทิพย์สุนาวีอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนายจุฬาสุขมานพอธิบดีกรมเจ้าท่าและนายอัยณัฐถิ่นอภัยผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นต้นอย่างไรก็ตามการประชุมในวันนี้เป็นครั้งแรกที่พลอากาศเอกประจินได้มอบนโยบายการทำงานอย่างเป็นทางการให้กับหน่วยงานส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจทั้งหมดที่อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงคมนาคมซึ่งต้องจับตาว่าในวันนี้จะมีการมอบนโยบายอะไรเป็นพิเศษเพื่อกระตุ้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างซึ่งจะมีการรายงานให้ทราบอีกครั้งในภายหลังค่ะ ค่ะและสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดขณะนี้นะคะพลอากาศเอกประจินจันตองค่ะอยู่ระหว่างการประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเพื่อมอบนโยบายในการทำงานค่ะส่วนความคืบหน้าและผลการประชุมนั้นจะมีการรายงานให้ทราบอีกครั้งภายหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นค่ะนันทวัฒน์ทัพเคลียวถ่ายภาพพลอยรุ้งอุ่นวิเศษทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานจากกระทรวงคมนาคมค่ะ